เอามีดนอกก่อน มีดนอกคืออะไร มีดนอกมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งมีด handmade คุณจะหาซื้อได้ตาม eBay Amazon เขาทำเล่มเดียว เขามี shop มีด เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วย แล้วเขาก็ทำมีดออกมา แล้วบางทีเขาก็มาขาย งานพวกนั้นมีกระทั่งเกรด เกรดงานทำมือจนถึงงาน ซี เอ็น ซี เลยครับ เขาเป็นคนที่ชอบเรื่องมีดมาก แล้วเขาก็ถ่ายทำรายการ แล้วเขาก็หาเรื่องขายของเขาไป เขามีช่องทางขาย มันก็เป็นอาชีพหนึ่งคล้ายๆกับช่างไทยอ่ะ เพียงแต่มันเป็นช่างต่างประเทศ มีดประเภทที่สองคือมีดอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ คือปั๊มออกมาเลย มีแบรนด์สินค้าเรียบร้อย มีดกลุ่มแรกจบไปแล้วนะ มีด handmade นะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องศักยภาพกัน มีดกลุ่มที่สองมีดแบรนด์เนมทำทุกอย่างให้เป็น drawing ใส่ process ใส่กระบวนการทางวิศวกรรมเข้าไปทั้งหมด ก็แล้วแต่ว่าโรงงานคุณจะเป็นเอ่อ semi auto หรือเป็น full time auto เลยแล้วแต่คุณ และสุดท้ายก็ต้องมาเก็บงาน คิว ซี แล้วก็ตรวจสอบอ่าแต่ในอนาคตอาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ full time ไปเลยก็ได้นะ ก็เป็นประเภทนี้ งานประเภทนี้แยกออกเป็นสองส่วนอีก ประเภทที่หนึ่งก็คือโลหะทั่วไปที่เขาใช้กันทั้งโลก นี่ หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ เป็นเหล็กอเมริกันที่เขาใช้กันทั้งโลก แล้วเขาก็เชื่อว่าเบอร์นี้แหละโอเคละ มันเป็นฐานล่างที่สุด ส่วนมีบริษัทอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกพวกแบรนด์ survival เช่นมีด Easy อะไรเงี้ย มีด Easy คือ E S E E นะก็เป็นพวกอีกพวกหนึ่งเขาออกแบบมีดมาเพื่อการใช้งานเอ่อทางทาง camping ทาง survival อะไรอะมีด ดี พี เอ็กซ์ หรือมีดแบรนด์เนมต่างๆที่ออกมีดใบตายมาด้วย เขาก็จะขายเหล็กเทพให้คุณ หรือเอาประสบการณ์มาทำมีดให้คุณ มีดกลุ่มนั้นราคาแพงเพราะว่าคุณต้องซื้อทั้งใบและด้ามมันเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเนี่ยคุณนึกถึงภาพนะคุณซื้อ เอส สามสิบ วี อ่ะคุณซื้อเล่มขนาดเนี้ยมันแพงมากเลยนะ เป็นมีดที่คนไม่ค่อยใช้กันหรอกเขาเอามาดูแล้วคุณแล้วถ้าคุณอยากใช้คุณก็พยายามเสพในสื่อโฆษณาที่เขาถ่ายทำให้คุณดูแต่คุณไม่ใช้หรอกผมไม่ค่อยเคยเห็นคนจะใช้ขนาดนั้นเลย ที่ใช้จริงก็อาจจะเป็นแบบนี้เพราะราคามันพอใช้ได้อ่ะเล่มนี้พันสี่ห้าสิบค่าส่งอีกร้อยหนึ่งพันห้าห้าสิบคุณใช้ไหวไหมอ่ะใจคุณแล้วแต่ใจคุณนะคุณใช้ไหวไหมใช่ป่ะนี่มีดกลุ่มนี้เขาออกแบบมาให้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งเขาเป็น concept concept ว่าเฮ้ยมีดตรงนี้ต้องออกแบบอย่างนี้นะด้ามเป็นสีเขียวนะสังเกตได้ง่ายเวลาตกหล่นด้ามสีส้มนะใบสีเขียวเขาก็ออกแบบดีไซน์ของเขาออกมา นี่คือกลุ่มมีดนอกมีดที่เป็นกึ่งอุตสาหกรรมอ่าทีนี้เรามาดูมีดไทยกันบ้าง มีดไทยก็มีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือช่างเลย ช่างโบราณ ช่างที่เขาทำช่างตีมีด ช่างตีมีดช่างตั้งนี่นี่ช่างตีมีดมาจากอะไร มาจากประวัติศาสตร์ที่เมืองไทยครับ เพราะเมืองไทยเอาขยะมาทำมีด เพราะเมืองเมืองเราเป็นเมืองของ end user ฮะ บางทีก็บอกว่าเหล็กแหนบทำไมเหล็กแหนบอะลุง มันเป็นการอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายๆว่า อ๋อ ไอชิ้นเนี้ยมันคือแหนบไอรถวีโก้นี่ละไอ้หนู เป็นแหนบไอรถไฮลักซ์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนี่ละเขาโละมาจากโรงเอ่อโรงขยะลุงก็ขอซื้อเข้ามา แล้วก็เอามาอบใหม่ เอามาตีใหม่ทำจากแรงสปริงให้มันแบนก่อน แล้วก็เอามาตีมีดตัดแล้วก็เจีย ก็วางขายอยู่ตรงนี้แหละหนึ่งประเภทหนึ่ง อันนี้เขาจะเอาเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ของที่ใช้แล้วมา adapt อันนี้เป็นเหล็กรางรถไฟเห็นไหมมีหมุดตรงนี้ด้วยอ่ะมันก็จะมีเสน่ห์หมุดรางรถไฟจะมีเลขมา อ่าถ้าหมุดรางรถไฟไทยก็รฟท ถ้าหมุดนอกก็แล้วแต่ซื้อมาแล้วแต่ใครจะนำมาเข้าแต่ว่ามันมีเสน่ห์มันจะมีตัวเลขอยู่เขาเอามาตีใหม่เขาก็บอกว่าเหล็กเนี่ยมันจะให้ทำไอ้หมุดรางรถไฟนะก็ผมก็ว่ากันเลยคุณเชื่อไหมล่ะอ่ามันก็เป็นของที่มีตำนานเหมือนกันนะเขาก็มาตีเหล็กสุดท้ายมันก็ทำแค่มีดอะ ใช่ไหมฮะอารมณ์อารมณ์ประมาณเนี้ยอันนี้เหล็กตลับลูกปืนนะอ่าตลับลูกปืนเก่าเอามาหลอมใหม่ด้วยความรู้ที่มีพ่อกูตีมีดมาแปดสิบปีแล้วกูนี่เป็น generation ที่สอง พ่อสอนมาเลยตั้งแต่การจับมีดด้วยมือขวาเลยอะไรเงี้ยก็เรียงมานั่นคือการเอาสินค้า scrap เก่าเอามาดัดแปลงใหม่เพราะว่าเรา scrap อะมันเป็นสินค้าที่มีเทคโนโลยีที่สูงกว่ามีดถูกไหมสินค้าที่มีเทคโนโลยีที่สูงอ่ะสามารถเอามาทำเป็นสินค้าที่เทคโนโลยีที่ต่ำได้แต่เทคโนโลยีที่ต่ำดันขึ้นไปสูงยาก <laughs> ก็โอเคโดยหลักการมันเป็นแบบนั้นเพราะมันสามารถหาซื้อวัสดุนี้ได้ง่ายแล้วมันเอามาแปลงเป็นเงินก็ได้เม็ดเงินดีด้วยสิแค่เอาวัสดุมามีความรู้ใส่แรงเข้าไปก็วางขายได้เล่มก็สามสี่ร้อยแล้วแต่เลยนะครับกลุ่มประเภทที่สองก็เป็นช่างแบบนี้นี่แหละนะครับ จะ hand งาน hand หรือ ซี เอ็น ซี ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่บ้านมีตังมีฝัน เขาจะเบิกเหล็กมาใหม่เลยอันนี้ซุปนายนะพี่เดินแบกมาเลยซุปนายนะพี่เหล็กใหม่ อ่ะเหล็กเส้นเหล็กใหม่ เอส เค ห้า พี่แบกมาเลยอ่ะว่ามา ดี สอง พี่แบกเดินเข้ามาเลย เขาเอามาอบชุบด้วยกระบวนการสมัยใหม่ กระบวนการสมัยใหม่ก็มีง่ายๆก็คือ คุณเอาง่ายๆเลยนะคุณคุณทำเหล็กให้มันร้อนถึงแปดร้อยห้าสิบองศาแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงสูตรใครสูตรท่านนั้นแล้วท่านก็เอาไปเอ่อ quenching นั่นคือพื้นฐานที่สุดเลยเหล็กมันก็มีอยู่แค่นั้นนะนะครับแล้วล้ำกว่านั้นน่ะล้ำกว่านั้นคือมันมีโรงชุบที่เปิดรับเบอร์เหล็กเหล็กเบอร์อะไรครับ ดี สอง อ่าโอเคเดี๋ยวชุบให้ตั้งราคามาให้เรียบร้อยตั้งค่าพารามิเตอร์ให้มันเหมาะกับ ดี สอง เพื่อเค้นความสามารถมันออกมาให้มากที่สุดนั่นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งในมีดไทยแล้วก็มีมีดไทยที่เป็น ซี เอ็น ซี จะเป็นกลุ่ม niche market เล็กมากๆเขาทำมีดพับด้วยเขาทำอย่างอื่นด้วยเขามีความชื่นชมหลงไหลมีดช่างไทยใช้ดีครับเสียแต่ควบคุมคุณภาพยาก ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือ แล้ววันไหนมันดีเด่กว่ากันล่ะ ปัญหาของ มันอยู่ที่การชุบ มันอยู่ที่การชุบแข็งเลยเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นมีดนอกคุยกันที่ standard นะ ไอ้มีดนอกที่เป็นอุตสาหกรรมอ่ะร้อยเล่มอ่ะมันก็จะเหมือนกันร้อยเล่มเลยว่ามันตั้งค่าพารามิเตอร์แล้วมันก็ทำงานแล้วมันก็วัดค่ามันมีเครื่องวัดค่าด้วยนะวัดความแข็ง ถูกไหมฮะถ้าเราเชื่อในหลักของ ไอ เอส โอ เราจะมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานที่เขาวางไว้อะไอเนี่ยทำร้อยเล่มก็เหมือนกันร้อยเล่มเพราะว่าใช้เครื่องจักรในการทำงานเรามีหน้าที่ตั้งพารามิเตอร์อ่านแล้วปรับสภาพแวดล้อมให้มันเป็นสภาพแวดล้อมเดียวกัน อาจจะมีแกว่งแกว่งบ้างเล็กๆน้อยๆเนื่องจากสภาวะแวดล้อมภายนอกเช่น ไอ้เหี้ยบางปีแม่งหิมะมาเร็วจังวะเมื่อวานยังได้ดูเป็นไพ่ผีอยู่เลยอากาศมันเหวี่ยงถูกไหมก็ต้องใช้ประสบการณ์หน้างานในการแก้ปัญหา นี่คือมีดนอกใช้งานได้เหมือนกันไหมเหล็กอบชุบไปแล้ว อบอ่อนแล้ว มันก็คือเหล็กที่ชุบแข็งหลังจากนั้นแล้วแต่คุณจะเติม process เติมมากแพงมากนี่เติมเหี้ยอะไรไหมไม่อะเอาไป coat ผิวใส่ด้ามโง่ๆขายราคาไม่แพงจบเป็นมีดแขวนขายซะอีกด้วยนะ เนี่ยไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยไม่กี่ฟันยังคอขาด ถูกไหมมันก็คล้ายๆกับมีดมีดเข่งที่บ้านเราเนี่ยที่เขาขายตามร้านมีดอะเพียงแต่ว่ามันมีแพ็กเกจจง packaging หน่อยเทคโนโลยีของต่างประเทศ กลับมาดูที่ฝั่งไทยบ้างต่างกันยังไงอะกู ถ้าเป็นเหล็กใหม่นะครับถ้าเป็นเหล็กใหม่แล้ว ตัดขึ้นรูปมาแล้วส่งเข้าโรงชุบมันจะเหมือนเหล็กแบบมันจะเหมือนแบบนี้เลยโอเคป่ะเพราะใช้เครื่องจักรในการชุบแข็ง จะมีทีมงานชุบแข็งแล้วคุณก็เข้ามาเก็บงาน ประเภทหนึ่งชุบที่ผมเนี่ยผมชุบเองผมมีประสบการณ์เนี่ยผมใช้บ่อเกลือมาเป็นเวลานานแล้วแล้วไม่มีปัญหานั่นคือประสบการณ์คนเชื่อเองไหมแล้วแต่ยอดรีวิวว่าเอ้ยคนนี้แม่งเจ๋งจริงร้อยเล่มเป็นร้อยเล่มคมจริงคมไม่แตก นั่นคือ skill โอเคไหมไอ้ skill ตัวเนี้ยคนก็เอามาสอนกันว่าโอเคต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ หลักการเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นฝั่งเทคโนโลยีก็คือเอาทั้งหมดเนี่ยมาแปลง ให้มันเป็นดิจิตอล <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคทีนี้ไอ้กลุ่มที่น่ากลัวที่สุดแต่แล้วแต่คุณนะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้เป็นประสบการณ์ให้ฟังกลุ่มแรกเอาวัสดุเก่ามาใช้เฮ้ยมันดีจะตายแล้วแต่พี่นะผมแค่เล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังแล้วพี่ก็มีหน้าที่คิดแล้วตัดสินใจเอาเองเขาถามผมมีหน้าที่แค่ตอบแค่นั้น แล้วเอาประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเล่าให้ฟังสมมติมันเป็นเหล็กแหนบรถยนต์ไฮลักซ์ เหล็กแหนบรถยนต์ไฮลักซ์เอาบรรทุกปาล์มวิ่งดึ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 งวิ่งทุกวันเช้าก็สตาร์ทเหมือนรถกูเนี่ยเช้าก็สตาร์ทวิ่งทุกวันดึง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 ออกมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองปัจจุบันยังผ่อนไม่หมดเลยนะเอาเข้าไฟแนนซ์เอาเข้าเอาเอาเอา อายุอานามมันก็ประมาณสิบสองปีแต่มันวิ่งทุกวันนุ่ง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 มันเกิดอะไรมันวิ่งทุกวัน ไอ้มันก็ยังไม่ได้พังนี่หว่าพี่แต่วัสดุมันมีการล้าตัว วัสดุมันมีการล้าตัวการล้าตัวเกิดจากอะไรเกิดจากมันเริ่มแก่แล้วเหมือนกูอะกูเมื่อสิบปีที่แล้ววิ่งได้ไวกว่าตอนนี้แต่กูตอนนี้เป็นเกาต์ นึกภาพออกไหมกูก็ดึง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 ของกูทุกวันเนี่ยสายตากูก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วใช่ป่ะแต่ความคือคือความเสื่อมมันมาความเสื่อมของวัสดุมันมา ดึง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 แล้วก็อ่ะเอาถอดเอาไปทุบใหม่จะอ่ะก็ว่าไปแล้วแต่ นี่นี่คือความต่างของเหล็กใหม่กับเหล็กเก่า มันมี มันถูกใช้งานมาแล้วอ่ะ ถูกป่ะมันมีค่าความเครียดมาแล้วอ่ะอ่าก็เหมือนกูเดินมาใหม่โคลนนิ่งมาใหม่เลย ใช่ไหมเหมือนโคลนนิ่งกูเมื่อสิบปีที่แล้วมายืนตรงเนี้ยไอ้เหี้ยนี่มึงก็น่าจะแจ๋วกูแล้วว่ากูก็แก่ตัวลงใช่ป่ะนี่แม่งโคลนนิ่งมาเลยอ่ะใช่ป่ะอ่า